สวัสดีครับ Nat Kitsuwan นะครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็มาทักทายกันกับเพื่อนๆนะครับ ใช้เวลาสัก5 นาที10 นาทีเท่านั้นนะไม่ยาวไม่ยาวครับ ให้ดูบรรยากาศและความเป็นไป สักเล็กน้อยนะครับ บรรยากาศโอเคนะครับถนนทางสบาย <coughs> กล้องอาจจะสั่นสักเล็กน้อยนะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะถือว่า ถ่ายทอดภาพรวมๆให้ดูนะ ถนนหนทางสวยงามนะเขาใส่ใจอย่างที่บอกนะ เกาะกลางเห็นไหมไม่มีหญ้ารกรุงรัง เขาจะแบ่งโซนการดูแลไปนะฮะแล้วแต่ในพื้นที่ในเขตไหนเขตไหนก็ดูแลส่วนใน เจ้า <coughs> หน้าบ้านใครนะตัวอย่างเช่นหน้าบ้านหมู่บ้านขวาหน้าบ้านหมู่บ้านซ้ายก็จะ ดูแลของเขาเองนะฮะเพราะฉะนั้นคือการแบ่งปันความดูแลมันก็จะมีในทุกพื้นที่ไม่ใช่ว่าเกี่ยง เป็นอย่าง ในบางพื้นที่ในบางประเทศก็จะเกี่ยงว่าริมถนนนี้ก็ต้องเป็นของ เจ้าหน้าที่ของรัฐเท่านั้นไม่ใช่นะ เขาถือว่าเป็นหน้าตาด้วยถ้า ทางเข้าหมู่บ้านสวยงามตัดหญ้าเรียบร้อยก็เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ที่ดึงดูดให้คนเข้ามาพักนะ ไม่ว่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์หรือว่าคนเข้ามาซื้อยูนิตก็แล้วแต่ ก็จะมีส่วนตรงนั้นเป็นส่วนทำให้ มีผู้คนเข้ามาใช้บริการนะครับ มันนั่นคือความสำคัญของเขาเขาใส่ใจตรงนี้นี่คือส่วนสำคัญที่ทำให้ ในแต่ละพื้นที่ในแต่ละท้องถนนเขาใส่ใจในความดูแลในที่ที่เขาต้องดูแลเองนะ ทางขวานี่ก็รถเมล์นะฮะจะเป็นแบบเดียวกันหมด รถปรับอากาศ เป็นรถปรับอากาศทั้งหมดนะ รถโดยสารปรับอากาศเวลาขึ้นก็มีต้องหยอดเงินลงไปในตู้นะ แล้วในแต่ละคันก็จะมีลิฟต์ตรงประตู กรณีที่เป็นแฮนดิแคปก็จะมี2แบบนะแบบที่แฮนดิแคปเล็กๆก็คือข้างหน้า แฮนดิแคปใหญ่ก็จะมีทางขึ้นอยู่ด้านข้างนะนั้น special ประเภท ต้องมีคนช่วยเหลือจริงๆก็จะมีลิฟต์ลงมานะลิฟต์ก็จะ หล่นลงมาเพื่อยก รถขึ้นไปนะ ส่วนรถประจำธรรมดาก็อาจจะมีช่วยคน ที่เดินขึ้นก้าวไม่สะดวกก็จะเป็นลิฟต์ เล็กๆขึ้นไปเราเพียงจะไปยืนระดับเขาจะมายื่นระดับถนนนะแค่ก้าวข้ามจาก ฟุตบาทขึ้นไปแล้วก็ลิฟต์ก็จะทำงานยกตัวขึ้นไป ก็จะมีคนผู้สูงอายุเดินไม่ค่อยได้ก็จะต้องใช้แบบนั้นนะ ถนนทางก็สายนิดนึงก็จะไม่มีรถนะปัจจุบัน ยังเหมือนเดิมนะเพราะเนื่องจากว่า คนก็ยังไม่ค่อยออกมาใช้พื้นที่เท่าไหร่เก็บตัวซะเป็นส่วนใหญ่ จำนวนคนตกงานที่ตกไปกว่าเยอะเนื่องจากธุรกิจมันซบเซาลงทั้งหมดก็ยังมีอีกเยอะนะครับแต่ที่สำคัญคือ มีข่าวจะอัปเดตเล็กน้อยนะวันนี้มีอัปเดตเล็กน้อย เท่าที่รู้ก็คือตอนนี้ ในพื้นที่ Public สามารถใช้พื้นที่ได้ เขาประมาณว่า 100% แล้วนะฮะตัวอย่างเช่นร้านอาหารจากปกติใช้ 25-50% มาในช่วง 2-3 วีคที่ผ่านมาตอนนี้ก็เลื่อนเป็น 100% นะแต่ยัง ขออนุญาต เดี๋ยวหาไฟเอา หน่วยงานของรัฐที่ confirm นะแต่ว่ามีข่าวออกมาตั้งแต่ ปลาย week ที่แล้วนะเขาใช้พื้นที่กันแล้ว 100% นะครับ แต่ยังต้องมีการรักษา social distancing อยู่ที่ ระหว่างก็คือช่องภาษาอังกฤษภาษาไทยก็แปลว่าช่องว่างระหว่างสังคมนะจริงๆก็คือต้อง ให้มีช่องว่างหน่อยไม่ใช่ว่าไปยืนติดกันคุยกันตลอดเวลาแบบนี้ไม่ใช่นะ ปกติมันอยู่ที่ ตอนแรกคือ3 feet นะแล้วตอนหลังมาเลื่อนเป็น6 feet ถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วตอนนี้ สามารถใช้ได้ 100% ก็น่าจะลดลงเหลืออย่างน้อยก็มีระดับหนึ่งอย่างน้อยก็สัก 2-3 feet มันก็คือว่ามันอยู่ที่ personal ของเราด้วยนะฮะเราต้องดูแลตัวเราเองด้วยสำคัญที่สุดนะเพราะฉะนั้น การใช้พื้นที่ทางสังคมเราก็ต้องดึงช่องว่างด้วยไม่ใช่ว่าเขาไปขุกเขาไปมั่วจนเกินไปนะเพื่อประโยชน์กับตัวคุณเองเท่านั้นเองนะเพื่อประโยชน์กับตัวคุณเอง ก็ฝากไว้เล็กๆตรงนี้นะใครที่ยังไม่รู้ก็ ลองไฟเอาในแต่ละพื้นที่จะไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเท่าที่ผมรู้ใน area ที่ผมอยู่ใน Palm Beach เขาที่เขาก็ อนุญาตแล้วในหลายๆส่วนของ business นะที่ ให้กลับไปใช้พื้นที่ได้ 100% แต่ความเป็นจริงคือคนพื้นที่ก็ไม่ได้สามารถที่จะมีปริมาณเข้าไปใช้ได้ขนาดนั้นนะอย่าง ในร้านผมก็ยังมีอย่างเต็มที่ก็คือ 30-40% เท่านั้นนะยังไม่มีถึงขนาด ถึง 50 ไปถึงจนถึง 80 ถึง 100% เหมือนแต่เก่านะ ตัวอย่างเช่นถ้ามี100 seat ถ้ามี100 seat นั่งนะ seat นั่ง100ที่นั่งก็ใช้สมัยแต่เก่า ก็อยู่ที่ลดลงไป 50 แล้วก็ลดเหลือ 25 25 long time เลยนะจนปัจจุบันก็เขาบอกว่ากลับเข้ามาได้อยู่ในระดับ100 seat เต็มนะคือ 100% แต่อย่างที่บอกคือว่า ในความเป็นจริงคือระดับนั้นถ้าอย่างร้านที่ผมทำงานอยู่มันค่อนข้างแออัดไปนะฮะเพราะนั้นคือผมว่ามันก็ยังไม่เหมาะสมที่ถูกต้องก็ควรอยู่ที่ประมาณ 50-75% เท่านั้นนะฮะ ไม่ควรเกินนี้ถ้าเกินนี้ก็ถือว่าผมว่าจริงยังเป็นอันตรายเพราะเนื่องจากว่าการติดเชื้อยังมีอยู่ค่อนข้างสูงและทั่วไปนะเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังกันนิดนะใครที่เข้ามาฟังทีหลัง ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาเป็นเพื่อน เข้ามา เห็นหน้ากันอีกครั้งหนึ่งก็อย่างที่บอกคือในต้นไลฟ์นะถ้าใครที่เข้ามาฟังในไลฟ์หรือเข้ามาติดตามใน YouTube ก็ไปเช็คพื้นที่นิดนึงฮะอยู่ ในถ้าคนที่อยู่ในฟลอริดาหรือในอเมริกานะลองไปเช็คดูว่าพื้นที่ตรงเนี้ยตรงที่เราอยู่ตรงที่ร้านเราทำหรือว่าตรงที่ business ที่เราทำอยู่เขาได้เปิด open หรือยังแต่เท่าที่ฟังคือใน area ที่ผมอยู่ตรงนี้คือ Palm Springs แล้วก็ใน area ตรง West Palm Beach นะฟลอริดานี่เข้าอนุญาตแล้ว 100% เมื่อประมาณ 4-5 วันที่แล้วแต่ว่าเริ่มใช้กันมากขึ้นในช่วง weekend ที่ผ่านมานี้ check out แล้วเดี๋ยวผมก็จะพยายามเช็คข้อมูลในเขตของผมให้มากที่สุดว่าจริงๆข้อมูลเป็นอย่างไรเพราะว่าเนื่องจากว่ามันมีข้อแม้ประกอบเยอะนะเนื่องจากว่าร้านอาจจะมีโต๊ะ seat ข้างนอก นั่ง outside หรืออะไรอย่างนี้มันมีผล ในการกำหนดจำนวน customer ที่เข้ามาใช้เพราะนั้นคือก็อยากมาบอกให้เพื่อนๆไปเตือนสักเล็กๆน้อยนะไปลองเช็คก่อนในพื้นที่ก่อนอย่าฟังข่าวอย่างเดียวนะเราได้ข่าวอะไรมาเราต้องเช็คก่อนนะครับก็ <coughs> ฝากไว้ประมาณนี้นะลองไปดูเพราะมันอาจจะช่วยทำให้ business คุณกลับมาได้ไวขึ้นแต่อย่างที่บอกคือจริงๆแล้วก็เมื่อตอนนี้มันหายไปเยอะเนื่องจากว่าหลายหลายหลายเปอร์เซ็นต์เสียชีวิตไปแล้วหลายเปอร์เซ็นต์ก็โยกย้ายนู่นนี่นั่นแล้วก็หลายหลายเปอร์เซ็นต์ก็คือยังไม่มีงานทำยังเพราะเนื่องจากว่างานยังเปิดไม่เต็มที่นะและในบาง job ก็ยังไม่เหมาะสมประมาณนี้เพราะนั้นคือ รายได้ที่เข้ามาในแต่ละหัวก็ที่ยังไม่พอที่จะมาจับจ่ายในเรื่องพวกนี้นะเขาพยายามจะเขียมกันสุดๆนะฮะอย่างผมเองยังก็พยายามดิ้นรนเต็มที่แล้วก็ยังต้องหาหน่วยงานของรัฐช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลานะครับก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาฟังกันแล้วมาทักทายกันก็ยินดี <coughs> ที่จะบอกข่าวสารเท่าที่พอทราบมาเพื่อความเป็นไปนะอย่างน้อยคนที่ใกล้ชิดก็จะมารับฟังกันได้นะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามกันผม Nat Kitsuwan Live from US ดูแลตัวเองนะครับสำคัญที่สุดเพื่อนฝูงคนรอบข้างดูแลเขาและเขาจะดูแลคุณวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
And on and on we'll go.